สวัสดีครับ วันนี้ความตั้งใจคือจะมากล่าวขอบคุณนะครับ แล้วก็ชื่นชมนะครับ มีกลุ่มคนเล็กๆอยู่กลุ่มหนึ่งที่ทำให้สามารถการันตีได้ว่า Honey Process ของหมู่บ้านเราครับ ติดหนึ่งในสิบของประเทศนะครับ Dry Process Wet Process นะครับหนึ่งในห้าสิบของประเทศไทย สามารถถูกยกระดับพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับกลุ่มคนกลุ่มนี้ครับยังบอกอีกว่าปีหน้าครับเขาจะทำให้กาแฟห้วยชมพูของเราหมู่หนึ่งบ้านห้วยส้านลีซอครับติดหนึ่งในห้าของประเทศไทยนะครับนะลองมาฟังนะครับว่าเบื้องหลังนะครับความตั้งใจของเขาในการส่งเข้าประกวดกาแฟของบ้านเราครับมันคืออะไรพร้อมกับฟังมุมมองและทัศนคติเกี่ยวกับกาแฟบ้านห้วยส้านลีซอนะครับโดยภาพรวมของกระบวนการผลิตกาแฟของชุมชนแห่งนี้อยู่ตรงไหนณปัจจุบันตั้งแต่ต้นจนจบนะครับกับเป้าหมายที่จะพัฒนากาแฟให้มีคุณภาพอย่างสม่ำเสมอเป้าหมายคือว่า หนึ่ง ชุมชนแห่งนี้มีอาชีพที่มั่นคงยั่งยืนสามารถพึ่งพาตัวเองได้ สอง สามารถปลูกกาแฟและแปรรูปได้อย่างมีคุณภาพสม่ำเสมอ สาม รู้จักคุณค่าทรัพยากรธรรมชาติและอนุรักษ์ป่าอยู่กับป่าได้อย่างสมดุลนะครับลองไปฟังดูนะครับบ้านเราได้ที่สิบอะนะรู้สึกยังไง
ภูมิใจนะ
ภูมิใจใช่ไหมอ่า
โอ้ยภูมิใจสุดแล้ว
แล้วก็ต้องขอบคุณ
อันนี้เป็นโค้ชอยู่เบื้องหลังทั้งหมดมันมีผลอะไรกับชาวสวนกาแฟบ้านเรา
ทั้งหมด มันก็ทำให้เราแบบมีแรงผลักดันที่อยากจะ
อ่า
พัฒนา
อ่า
ที่อยากจะแบบทำให้มันดีกว่านี้เพื่อว่ากาแฟเราก็จะได้แบบ
อ่า
อืม มันก็ไม่แพ้กาแฟที่อื่นใช่
เห็นใช่ไหม อ่า
นี่เป็นเจได้ตังค์ล้านแล้ว
อ่าแล้ว
เกาะไว้เกาะไว้แล้วก็ต้อง
ปีหน้าล่ะมีเป้าหมายอะไรต่อไหมปีหน้าเนี่ย
เงินล้านเหรอ
ปีหน้าเราจะเอาถ้วยรางวัล
อะ อ่ะถ้วยรางวัลใหญ่ที่สุดใช่ไหมอ่ะที่หนึ่งใช่ไหม
เอาที่หนึ่ง
อ่า
อ่ะปีหน้าเราก็ต้องแบบให้มันเต็มที่กว่านี้ไง
เต็มที่กว่านี้ใช่ไหมต้องต้องพึ่งพาโค้ชคนนี้ใช่ไหม
มีอาจารย์ดีฉันมีเพื่อนดี
อ่า
คือเราชอบด้วยใช่ไหมแล้วก็เลยแบบ
เราก็ชอบนะเราก็ศึกษาอย่างเงี้ย ถ้าเราจากที่เราเป็นเหมือนวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยเราเป็นเราเป็นวิศวกรอย่างเงี้ยเราก็เราก็นำความรู้พวกนี้มาประยุกต์ได้ เราก็คิดว่ามันไม่ยากเกิน
อืม
แค่นั้น
พูดถึงกาแฟห้วยส้านลีซอมุมมองของพี่อะนะ
ก็คือมันเป็นกาแฟที่ดีที่สุดแหล่งหนึ่งของประเทศนะ
อืม
แต่พวกเธอไม่ไม่รู้จักเอาสิ่งที่ดีๆมา
อืม
มาใช้ใช่ไหม
มาใช้
อืม
เธอแค่ ฉาบฉวยอะอยากได้แค่ปริมาณแล้วก็
เงิน
ขายให้ใช่เธอไม่ได้เอา
อ่า
เอา passion ของฉันมาตั้งเป็นตัวตั้ง
อืม
เธอแค่อยากจะได้แค่ รายได้ที่มันดีขึ้น
ครับ
ได้เยอะๆ
อืม
ให้ครูทำเยอะๆความจริงกาแฟตัวนี้กำลังเริ่มเริ่มตายนะฝั่งห้วยซ่าน
อืม
ให้
ฝั่งตะวันออกตอนนี้ เริ่มตายแล้ว
อืม
มาโรคเกิดเพราะว่าเป็นแต่ป่ากาแฟเชิงเดี่ยว
อืม
ชาวบ้านตัดตัดต้นไม้ที่ดีทิ้งหมด
อืมอืม
ไม่ไม่เกื้อกูลกันนะ
อ๋อ
ไอ้ป่ามันต้องอยู่ป่าเลย
แสดงว่าต้องมีต้นไม้เสริม
ครับป่ากาแฟอย่างน้อยมันต้องเกือบจะสามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ในไร่เลยนะ
อืม
มันถึงจะรอด
แล้วที่เขาปลูกแมคคาเดเมียอะโวคาโดอ่ะอันนั้น
อันนั้นคือดีครับต้องช่วยกันกาแฟคือ
ดีใช่ไหม
shade growth ไง shade growth คืออยู่ในใต้ร่มเงา
อืม
แต่พวกเธอทำเหมือนทหารน่ะเธอทำทำธรรมชาติให้เป็นทหารอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
กาแฟมันก็เลยเกิดโรคเราเราปรับง่ายครับคือเราปรับที่ตัวเองก่อนไม่ต้องไปฟังคำคนอื่นอ่ะ
ครับ
เราตัดต้นกาแฟทิ้งปลูกต้นไม้ใหญ่ขึ้น
อืม
แล้วเน้นคุณภาพอันนี้จะดี
อืม
ปลายทางก็คือเราไม่ต้องเราไม่ต้องใส่เคมีเยอะ
อืม
เราไม่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะ
อืม
ก็จบแล้ว
ไม่เน้นปริมาณแต่เน้นธรรมชาติยั่งยืนกับธรรมชาติ
ก็พอยเนี่ยอยากเอาฝากแค่นั้นน่ะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วมันดีอยู่แล้วแต่เราไปแค่ไปทำลายธรรมชาติของมันเอง
อ่า อืม อืม
มันเลยไม่เป็นธรรมชาติเนี่ย
อืม
มันกลายเป็นเคมีอ่ะนี่เริ่มปลูกป่าในในสวนกาแฟแล้ว
อืม
แต่แต่คนห้วยซ่านเนี่ยกลับตัดตัดต้นไม้เพื่อปลูกกาแฟนะ
อืม
อืม พอยมันอยู่ตรงเนี้ย
วันนี้ที่เขาบอกไงว่า
เรา
อย่าปลูกกาแฟในป่า
อืม
แต่เราจงสร้างป่าในสวนกาแฟไง
อย่าปลูกกาแฟในป่าแต่จนสร้างป่าใน
อืม
แฟ
สวนกาแฟ
อืม
เออให้มันอยู่กับธรรมชาติอย่างนี้ไง
อ่า
แล้วเมื่อแบบเมื่อมีป่าอย่างนี้ใช่ไหมพืชแต่ละตัวมันก็ไม่มากินกาแฟของเราอย่างนี้ไงเพราะ
มัน
อ่า
ว่ามันสามารถเออมัน
มีความหลากหลาย
อ่า
พวกเธอทำกาแฟยังยังไม่
คือไปหาไม้หนึ่ง
คือ
เป็นอยากขายให้มันดีเธอต้องกลับไปหาไม้หนึ่งอ่ะ
อืม
เธอต้องกลับทำไปทำเบสิกให้มันเป็นอ่ะ
อืม
แล้วเธอจะตอบโจทย์ปลายทางเธอได้ไอ้พวกเธออยากจะไปแค่ไปขายแล้วมันได้ตังค์ สุดท้ายเธอก็กลับมาอยู่ดีว่าเฮ้ยแม่งกาแฟดีๆเป็นยังไง เธอไม่รู้จักคำว่ากาแฟดี เอาเอาเข้าจริงอยากอยากให้กลับไปไปเบสิกอ่ะคือเรากาแฟที่สวนมาเรามาหมักเองมาคั่วเอง แล้วลองชิมเองอย่างเงี้ย
อืม
เออเฮ้ยมันกาแฟมันดียังส่งเข้าประกวดเฮ้ยถ้ามันมันติดรางวัลหรือได้อะไรเงี้ยเฮ้ยเธอแม่งเริ่มทำกาแฟดีแล้วนะทีนี้เธอจะมีความเข้าใจละเออกาแฟดีแม่งเป็นอย่างนี้นะท้ายก็ back to basic เออไม่ผ่านคอร์ส ทำกาแฟหนึ่งศูนย์หนึ่งอ่ะมันก็ไปต่อไม่ได้เพราะว่าเอ้ยซื้อเครื่องคั่วมาสองสามแสน นี่ ก็กลับมา step เดิมของฉันอ่ะฉันซื้อเครื่องคั่วบางทีเป็นล้านอ่ะ ฉันก็ต้องกลับมาทำกาแฟให้มันดีอ่ะ มันก็เออสุดท้ายอยู่ที่กาแฟอยู่ที่วัตถุดิบร่ำรวยความมั่งคั่งมันมี
สุดท้ายอยู่ที่กาแฟ วัตถุดิบ
step ของมันเองแต่กาแฟคุณภาพมันเยอะน่ะ
ครับ
คือเธอทำออกมาแค่แบบ สักตันหนึ่งอ่ะเธออยู่ได้นะ
อืม
จริงๆนะเว้ย
ครับ
ตันหนึ่งเธอขายสมมติตันกิโลสามร้อยตันหนึ่งก็สามแสนเนี่ย
อา อา
ก็อยู่ได้เลยยังต้นทุนน้อยกว่าอีก มันทำได้
เออ ใช่
แต่ต้องเอาใส่ลูกบ้าเยอะหน่อยหลอกโชคดีด้วยเพราะว่าบางทีแบบ ครอบครัวเขาก็เข้าใจ
เออ
นักลงทุนนะครับ
คือผมเห็นราคาคั่วได้โลหนึ่งแสนกว่าบาท
คือ ไม่แพงนะ ไม่แพงจริงๆคือยูยูซื้อสองโลก็ประมาณสองแสน
เออ
แต่ถามว่ามันอยู่กับเราได้สิบยี่สิบปีอย่างเงี้ย
เออ
คุ้มกว่าแม่งซื้อรถอีกเครื่องมือหากินอ่ะเรากลับว่ามองคิดว่ามันแพงอ่ะ
เออ เออ
แต่เราชอบซื้อพวกรถโลอะไรเนี่ยเราคิดว่ามันเฮ้ยแม่งถูกอ่ะถ้าถ้าเราอยากเป็นมืออาชีพจริงนะเราต้องลงทุนเครื่องมือครับ
ผม อืม
เครื่องมือ่ระดับมืออาชีพจริงๆมันแพงแต่แพงแล้วคุ้ม
ใช
หนูก็ขายเชฟไปบูธอ่ะ
เพราะว่ามันตอบโจทย์ในการทำงานไปข้างหน้า
มันมันมีปัญหา
อืม
เราอย่าคิดว่ามันแพงอ่ะเพราะ
ช่วงที่นี่ค่ะช่วงปี
อืม
ว่า
ปีอะไรอ่ะปีห้าเก้าหรือเปล่า
รายได้ที่กลับมามันคุ้มกว่า
อืม
ห้าสี่ใช่ไหมคะ
แล้วความมีมาตรฐานสูงกว่าใช่ไหม
ที่เขานิยมซื้อ
ถูกต้อง คุ้มอะไรก็ง่ายทำงานก็ง่ายกว่า
ซื้อซื้อโตโยต้าฮอนด้าอย่าง
อา
ตลาดเราค่อยค่อยๆโตไปก็ได้
เงี้ย
อา ความตั้งใจสูงสุดก็คือ เอ่อ มีอาชีพกาแฟที่มั่นคงและยั่งยืน มีคุณภาพ นะ
น่ารักหรอกผมว่าอยู่กับบ้านมันดีมากนะ
เออ เนี่ย อืม
เธอตื่นมาเธอเห็นทะเลหมอกเรื่องแบบอากาศก็ดีพัฒนาอีกนิดเดียวผมว่าได้แล้ว
ครับ
แทรกซึมมานานแล้วกว่าจะเปลี่ยนใจคนแม่งไม่ใช่ว่าวันเดียวสองวันนะใช้เวลาสุดท้ายเนี่ยอยากให้คนที่ว่า
ท้าย
มันช่วยกันทำคุณภาพมากกว่าปริมาณ
อา
ช่วยกันพัฒนาหมู่บ้านให้มันดีขึ้นน่ะ
ครับ
เพราะว่าเอาเข้าจริงนะ
เขาปิดสอง
ผมก็ผูกพันกับดอยนี้มาไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีนะ
ยี่สิบปี
มาตั้งแต่เป็นนักศึกษานะ
อา
ทำให้มันดีอ่ะเธอแบบ เธออยากยืนด้วยขาของตัวเองหรือว่าเธออยากยืนด้วยขาของพ่อค้าแค่นั้นเอง
ครับ
ใช่ไหมเออ เราพึ่งพาเขาเยอะเราพึ่งพาตัวเองได้แล้วเดี๋ยวนี้
อา อืม
แฟนะถ้ามันอร่อยอยู่ในหลืบอยู่ในซอกนะคุณก็ไป
อืมคนก็ไป
อา
ใช่ไหมอืม
ใช่ๆ นะ ขอให้มีคุณภาพนะ
เดี๋ยวนี้ไลฟ์สไตล์คนแบบใช่ไหมแบบเฮ้ยอยู่ตรงไหนมีรถยนต์อ่ะทุกคนมีรถอ่ะ
ครับ
ขับไปกินเนี้ย
อา
กาแฟดีอยู่แล้ว
ครับ
ช่วยกันทำอ่ะ
อืม ช่วยกันทำนะ
ช่วยกันทำช่วยกันทำส่วนใครได้รางวัลก็แล้วแต่บุญวาสนา
<chuckles> ผมประทับใจอันหนึ่งคือ คุณจะยืนด้วยลำแข้งคนอื่นหรือคุณจะยืนลำแข้งด้วยตัวเอง
อืม
นะการที่เราสามารถยืนด้วยลำแข้งตัวเองเนี่ย อันนั้นคือความภาคภูมิใจอันหนึ่งอันนั้นคือแบบความยั่งยืนมันเกิดในชุมชน
แต่เขาคนเขาไม่ค่อยมองเห็นนะขายฉันเสร็จแล้วฉันเก็บมาได้วันนี้ขายได้แค่นี้
แค่เออขายให้มัน
ครับ เก็บเชอรี่ใส่กระสอบส่งไปจบ
ขายเสร็จแล้ว อืมได้ตังค์ละพอแค่อยากปลูกกาแฟในป่า แต่เราจงสร้างป่าในสวนกาแฟไง
อย่าปลูกกาแฟในป่าแต่จนสร้างป่าในสวนกาแฟ
เออให้มันอยู่กับธรรมชาติ